รีวิวซ่อมกาวรองเท้าแบบสดๆนะครับผมสิบนาทีพร้อมใช้งานนะครับดูคลิปนี้ได้เลยหากท่านมีเวลาพอนะครับผมผมขอแนะนำว่าถ้ากาวเสื่อมทั้งคู่นะครับควรจะซ่อมใหม่ทั้งหมดนะครับผมทำตามขั้นตอนที่ให้ไปเลยนะครับหรือสามารถขอคลิปได้นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมพักรองเท้าให้นานที่สุดอย่างน้อยสิบเอ็ดวันแล้วกาวรองเท้าท่านจะติดแน่นทนนานและหลุดยาก
ว่ามันเดินแปลกๆ ครับ พอดีจะทากาวแก้ขัดนะครับเพราะพรุ่งนี้ผมจะเดินทางไปที่สงขลานะครับหมอนัดลูกนะครับซึ่งอาการแบบนี้จริงๆกาวเสื่อมทั้งคู่นะครับคู่นี้ผมไม่ได้ใส่มานานพอสมควรนะครับเนื่องจากมีรองเท้าคู่ใหม่นะครับและคู่นี้ตั้งไว้อาการนี้เลยเกิดนะครับผมอ่าวิธีการนะครับการซ่อมแก้นะครับผมซ่อมแก้คือนี่คือแก้ขัดนะครับถ้าจะใช้ชั่วคราวถ้าจะใช้จริงไม่ได้นะครับผมอ่าชั่วคราวก่อนนะครับแบบนี้ล้างกาวเก่าก่อนครับผม ล้างกาวเก่าก่อน มันจะมีคราบทิ้งความมันอยู่นะครับแล้วก็เอาผ้าเช็ดตามทันทีนะครับอันนี้ผมซ่อมแก้ขัดนะครับผม อ่า ซ่อมเฉพาะจุดก่อนจริงๆคือหลุดทั้งคู่แล้วนะครับนี่นะครับหลุดทั้งคู่แล้วแต่นี่ซ่อมแก้ขัดก่อนครับเผื่อได้ใช้งานก่อน ผมก็ไม่กล้าล้างเยอะนะครับเพราะทินเนอร์มันจะเป็นตัวละลายกาวหมดเลยนะครับผมละลายกาวเก่าด้วยนะครับ อ่านี่แก้ขัดก่อนนะ ปกติถ้าซ่อมแก้ขัดนะครับผม มันใช้ได้สักระยะนะครับผมอ่า แต่ถ้าเกิดได้ดีนะครับควรจะถอดทั้งพื้นนะครับแล้วก็ซ่อมใหม่เลยนะครับจะดีสุดนะครับผมซ่อมแก้ขัดเห็นไหมครับพอผมล้างชิ้นงานจะสะอาดเห็นไหมครับอ่าสะอาดเลยนะครับอ่าตรงนี้ค่อยซ่อมก่อนหลุดทั้งคู่นะครับจริงๆนะครับหลุดทั้งคู่แล้วเราล้างด้วยทินเนอร์เสร็จนะครับเรา ทากาวเลยไม่ได้นะครับมันจะมีความชื้นของตัวทินเนอร์อยู่นะครับผมอ่าอันนี้เป่าให้แห้งก่อนเพื่อขัดกระดาษทรายนะครับผม มีการซ่อมแก้ขัดอ้าวขัดกระดาษทรายทั้งนิดก็ได้ครับผม อ่า เดี๋ยวก็ซ่อมจริงหลังจากกลับจากสงขลานะครับผม โอเคเพื่อความชัวร์ หลังจากแห้งแล้วนะครับก็ทากาวเลยครับผม ไม่ยากนะครับ อันนี้ซ่อมแก้ขัด ครับไม่ทำคลิป เดี๋ยวอ่าซ่อมแก้ขัดก่อน ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม แต่ธรรมชาติ พอดี ขนส่งมารับพัสดุนะครับผมอ่า นี่ผมรีบทาหน่อยนะครับผม ไม่ได้ทาเทปป้องกันอะไรเลย โอเค อ่าซ่อมแก้ขัด อันนี้ก็เป็นอันว่านะครับผม จะเป่าเพื่อจะใช้ได้บอกผมเป่าเพื่อเร่งให้แห้งก็ได้นะครับหรือไม่ต้องเป่าก็ได้นะครับเพราะสภาพอากาศมันดีนะครับผมอ่าผมเป่าสักนิดก็ได้ครับกระตุ้นให้มันแห้งสักหน่อย โอเคนะครับผมแล้วก็รอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพราะสภาพอากาศมันค่อนข้างที่จะ มีแดดนะครับมีลมนะครับผมซึ่งมันทำให้กาวแห้งเร็วนะครับผมแต่จริงๆแล้วนะครับควรจะทิ้งไว้สักห้านาทีจะดีสุดนะครับแต่ถ้าสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับควรจะใช้เวลาห้านาทีถึงยี่สิบนาทีหรือบางทีครึ่งชั่วโมงไปเลยนะครับค่อยประกบติดการทาชิ้นงานจะต้องทาทั้งสองด้านนะครับด้านตัวโฟมแล้วก็ด้านแผ่นพื้นตรงนี้นะครับผมอ่า ไม่ใช่ว่าประกบเลยนะรอก่อนค่อยประกบนะครับผมรอสักแป๊บนะครับ จังหวะที่รอกาวแห้งนะครับผมอันนี้ผ่านไปประมาณห้านาทีแล้วนะครับน่าจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับประมาณสามนาทีนะครับ ตอนนี้ก็เตรียมประกบนะครับผมอันนี้บอกก่อนนะผมซ่อมแก้ขัดนะครับเตรียมประกบเลยนะครับผม อ่าเตรียมประกบนะครับ อ่าเห็นไหมครับผม อันนี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับผม อ่านี่คือแก้ขัดนะครับผม แต่ถ้าซ่อมจริงๆนะ ถ้าซ่อมแบบเป็นทางการจริงๆนะครับจะต้องล้างกาวเก่าออกให้หมดเลยนะครับแล้วทิ้งให้แห้งหนึ่งวันนะครับผมทิ้งแห้งหนึ่งวันหลังจากนั้นนะครับผมก็ทากาวลงไปนะครับตามขั้นตอนผมจะมีให้ในคลิปนะครับผมแล้วก็พักกาวอีกประมาณสิบเอ็ดวันเป็นอย่างต่ำนะครับเพื่อให้กาวแน่นแล้วแล้วครั้งต่อไปนะครับรองเท้ากาวคุณจะหลุดยากมากแต่นี่คือการซ่อมแก้ขัดนะครับ อ่าก็ตามด้วยตัวหนีบต่อนะครับติดแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับการซ่อมแก้ขัด หนีบกันไว้ก่อนครับอ่า นะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะครับว่าผมใช้งานจริงนะครับผมส่วนจุดอื่นนะครับจริงๆมันเสื่อมหมดแล้วนะครับแต่ผมซ่อมเฉพาะจุดก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไปสงขลานะครับทำไม่ทันค่อยกลับมาอีกทีนะครับจะต้องล้างกาวใหม่ทั้งคู่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ว่าเป็นยังไงนะครับผม
พอดีผมเห็นจุดที่ลามเพิ่มนะครับเห็นแล้วขัดตาเลยซ่อมต่อสักนิดนะครับให้มันเสร็จนะครับเพราะจริงๆแล้วคู่นี้นะครับกาวมันเสื่อมทั้งคู่จริงๆแล้วนะครับมันลอกออกได้ทั้งแผ่นนะครับผมแต่ปัญหาก็คือผมจะต้องใช้งานพรุ่งนี้นะครับผมเพราะจะต้องเดินทางไปสงขลานะครับเลยซ่อมเฉพาะจุดแก้ขัดก่อนเพื่อที่จะใช้งานนะครับผมไม่นั้นนะครับงานอื่นผมไม่ได้ทำแน่นะครับเพราะมีหลายอย่างที่จะต้องจัดการนะครับผมเหตุผลก็คือไม่อยู่ร้านหลายวันนะครับจึงจะต้องเตรียมงานไว้ล่วงหน้านะครับผม
อันนี้เก็บตกนะครับผมซึ่งเมื่อกี้ยังมีเผลอนิดนึง มันเป็นเพราะตัวกาวเป็นละลายกาวเก่านะครับผมถ้าไม่ล้างกาวเก่านะครับกาวใหม่จะละลายเหมือนกันนะครับจำเป็นต้องล้างกาวเก่าออกนะครับ อ่าหนีบเลยนะครับผม อันนี้ซ่อมแก้ขัดเหมือนกันโอเคนะครับผมประมาณนี้รอพรุ่งนี้นะครับผม เก็บตกจริงๆผมบอกแล้วว่าคือมันจะเสื่อมทั้งคู่แล้วนะครับแค่มันเปิดเฉพาะจุดนี้ก่อนเพราะมีการให้ตัวมากเกินไปนะครับซึ่งถ้ากาวเสื่อมแล้ว บริเวณส่วนนี้คือเป็นจุดที่ให้ตัวที่สุดนะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมถ้าเราไม่ซ่อมต่อนะครับมันจะบานปลายไปเลยแต่ผมยังแนะนำว่าควรจะซ่อมทั้งคู่นะครับจุดนี้นะครับผมแต่จุดนี้ยังไม่เสื่อมนะครับระหว่างผ้ากับตัวผ้าไฟนิตตัวเอระหว่างผ้ากับตัวโฟมนี้ครับยังไม่เสื่อมนะครับแต่ชั้นล่างเสื่อมแล้วนะครับผมเออ ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เป็นการซ่อมแก้ขัดแล้วถามว่าจริงๆต้องหนีบไหม ไม่ต้องหนีบก็ได้ครับเพราะถ้าเกิดเราต้องการใช้เลยนะครับถ้าใช้ตอนนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับผมแต่จะต้องใช้วิธีการคือรอกาวแห้งไม่ใช่ว่าทาเสร็จแล้วหนีบเลยไม่ใช่นะครับผมสำคัญจะต้องล้างชิ้นงานบริเวณจุดก่อนนะครับนี่เป็นการซ่อมแก้ขัดนะครับพอล้างชิ้นงานเสร็จขากระดาษทรายนะครับก็ลงกาวแบบการรอนะครับทาที่ตัวโฟมและตัวพื้นยางข้างล่างนะครับผมอ่าทั้งสองชิ้นรอสักห้านาทีค่อยประกบอันนี้คือสามารถใช้งานได้เลยแต่ถ้าสมมุติว่าเราใช้วิธีทากาวนะครับแล้วก็หนีบเลยแบบนี้นะครับ วันนี้ยังใช้ไม่ได้อาจจะต้องใช้พรุ่งนี้นะครับผมแต่ถ้าใช้วิธีการรอวันนี้สามารถใช้ได้เลยนะครับโดยเฉพาะพื้นเรียบตรงนี้มีปัญหานะครับผมแต่ถ้าเป็นพื้นบริเวณนี้ครับระหว่าง upper กับตัวยางนี้เพราะเรียกว่าบริเวณเป็นขอบนี้ครับจำเป็นจะต้องให้เวลาเซ็ตตัวครับอย่างน้อยสิบเอ็ดวันส่วนพื้นเรียบถ้าดีนะครับควรจะสิบเอ็ดวันเป็นอย่างต่ำแต่ถ้ารีบสามารถใช้ได้ทันทีนะครับผมใช้ได้เลยวันนี้นะครับไม่ใช่ว่าทันทีนะทันทีนี้หมายความว่าหลังจากการซ่อมเสร็จระยะเวลาการซ่อม ห้าถึงสิบ นาทีนะครับก็สามารถใช้งานได้เลยแต่ทั้งนี้จะต้องดูสภาพอากาศว่ามันชื้นหรือเปล่าแต่สภาพอากาศตอนนี้คือมีแดดมีลมนะครับอากาศดีนะครับผมซึ่งสามารถซ่อมการได้สบายนะครับผมแต่อย่าเอาตากแดดถ้าตากแดดเมื่อไหร่พื้นหลุดอีกนะครับผม ครับมาดูผลนะครับเมื่อวานนะครับผมซ่อมเมื่อวานนะครับใช้วันนี้นะครับแกะตัวหนีบก่อน อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวตัวนี้จะกลับสภาพเองนะครับตัวโฟมอ่าดูนะครับ อ่านี่ผมซ่อมเฉพาะจุดแก้ขัดนะครับตอนนี้ติดแล้ว เห็นไหมครับผม ติดแน่นเลย อ่าติดแน่นเลยนะครับไม่ต้องดึงครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าติดนะครับ อ่าติดแน่น เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ด้วยนะครับเวลาเดินทางนะครับแค่นี้ก็รู้แล้วว่าติดแน่นนะครับอ่าดูใหม่อ่าดูใหม่ให้ความชัวร์ๆอืมแน่นแล้ว แน่นเลยเอาไม่เห็นไหมครับไม่มีร่องรอยปริเปิดเลยนะครับเห็นไหมนี่ผมใช้แบบนี้นะ ผมไม่ได้รีวิวหรอกนะครับนี่ของจริงนะครับผมของจริงอ่า โอเคเดี๋ยวใช้เดินทางต่อ จะเดินทางไปสงขลานะครับพอดี ลูกนะครับลูกชายหมอนัดนะครับผม อ่า ใช้งานจริง เป็นรองเท้าคู่โปรดผมครับแต่ว่าไม่ได้ใส่นานนะครับเพราะไม่ได้เดินทางไปไหนเลย มันมีคู่ใหม่อยู่ด้วยอ่ะ โอเคอันนี้ อ่ะดู อันนี้ไป ข้างซ้าย เห็นไหมครับเรียบสนิทเฉพาะจุดที่ซ่อม อ่าโอเคดึงรถ ยังก่อนอ่ะกำลังเดินทางจริงนะครับผม เดี๋ยวหาว่าโกหกอีกนะครับ เดินทางจริงพร้อม นะครับถังทุกอย่างนะครับเพื่อเดินทางกระเป๋าอะไรเอ่ยนะครับเตรียมพร้อมเด็กๆมั่วๆนะครับผม
เอา แค่ตูดอ่ะแม่บัตเตอร์เหลืออันเดียวแล้ว
อ่ะดู
บัตเตอร์คิตตี้ อืมเปียก
เหยียบอะไรเนี่ย เหยียบไปแล้วเนี่ย ไม่หลุดโอเค
มีพี่
เด็กๆไปเล่นได้ลูกไป ไป เอาชุดเปลี่ยนในเต็นท์นี่ก็ได้มองไม่เห็นไม่ไม่มีอะไรบายมาก ครับครับครับโอเค
ติดแน่นเห็นไหมครับผม ซ่อมเฉพาะจุดนะครับแก้ขัดนะยังติดแน่นขนาดนี้ โอเคมีปัญหาสวยงามนะครับผมชอบมากบรรยากาศแบบนี้
ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับผมเป็นการเดินทางของผมนะครับก่อนที่จะไปโรงพยาบาลสงขลานะครับได้แวะแคมป์คุณเสือนะครับผมที่พัทลุงก่อนนะครับผมและตอนนี้นะครับมาถึงโรงพยาบาลมอสงขลานครินทร์นะครับผมจังหวัดสงขลานะครับผมขอบคุณมากครับรองเท้าคู่ใจไปไหนไปกันนะครับผมรองเท้าเปิดผมไม่กลัวนะครับเพราะมีกาวซ่อมสตั๊ดนายถั่วนะครับผม
เออ